ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครู
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี เอฟ ซี เนาะค่ะ สู่ผู้สู่คนทางบ้าน มื้อนี้เป็นแลงวันที่สามที่วัน
ค่ะ ค่ะ วันที่สามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครู
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี เอฟ ซี เนาะค่ะ สู่ผู้สู่คนทางบ้าน มื้อนี้เป็นแลงวันที่สามที่วัน
ค่ะ ค่ะ วันที่สามค่ะ
ค่ะ คือแม่สมพรก็เรียบร้อยเนาะค่ะ ถวายเรียบร้อย แล้วก็อาหารการกินก็เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
แม่สมพรก็ซิมไว้ลองเบิ่งก็เลยเรียบร้อยเลยบ่ได้ขึ้นหาปู่อีก
ค่ะ
ค่ะ
เมาให้แล้ว
ไอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ค่ะ
เดี๋ยวแม่สมพรก็จังมาใหม่ก็ได้ใกล้ๆมื้อนะคะเนาะเพิ่นก็ให้ไปแล้ว
เพิ่นบ่อยากกลับเด้ตอนแรก
เอ่อบ่ว่าอยากกลับว่าแต่เพิ่นหลงเนาะค่ะบัดนี้ก็หมอแคนน้อยเนาะค่ะนำปัจจุปัจจัยมาร่วมถวายเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำปู่เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คือวันที่ห้าเด้อค่ะแม่ครูแจ้งข่าวไว้เนาะค่ะ วันที่ห้าคันผู้ใดอยากมาเฮ็ดโรงทานนะคะเฮ็ดโรงอาหารก็เชิญได้เนาะค่ะเพราะว่ามีกลองยาวเนาะค่ะสิมีกลองยาวมีนางรำนี่ล่ะรำถวายแล้วก็สิเฮ็ดต้นต้นกาลพฤกษ์ต้นผ้าป่าเนาะค่ะร่วมถวายแห่ไปนำกันเด้อค่ะ เด้อค่ะ คือวันที่ห้าวันที่ห้ามันยังว่า
เพิ่นอยากใส่สูทสีใดอะเนาะ
เอ
<laughs> รำถวายอะนะ
อ ใส่สูทสีไทยก็จังจังคุยกัน
เดี๋ยวเราก็จ้ะเดี๋ยวเขาตกลงกันอีกเทื่อนึงนะคะ
จังเอาเออ เออ
แต่ว่านางรำเพิ่นน่ะมีมีมากับ
แต่สุดนางรำติ
ค่ะนางรำมามีมากับกลองยาวปู่ว่า
กลองยาว สิบนาง
อันได้สิบนางแม่นบ่เพิ่นเอามาเออ
ค่ะ
อืม
เพิ่นให้ว่าเพิ่นจัดแล้วแม่นบ่
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สิสิสิเป็น
กลองยาวมาแต่ทางใดค่ะ
ร่วมกับกลองยาวเลยค่ะ
อืม
แม่เพิ่นมาแต่ใดที่ว่าเพิ่นนั่น
โอ้เพิ่นเคยบาปู่ไว้แม่นบ่
ปู่บอกว่าให้เอานางรำมาเลขออกวันที่หนึ่งให้เอามาวันที่ห้าตาปู่ให้เพิ่นเก้าเก้าสิบเจ็ดวันเลยเขียนปู่เลยบอกให้วันเขียนให้เพิ่นวันเลยเขียนเก้าหนึ่งเจ็ด
โอ้แต่ว่าปู่ไว้เอานางรำมา
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ดเก้า
พร้อมโอ้เพิ่นเลย
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด
ก็เพิ่นก็เลยโทรมาบอกเนาะ
แม่นค่ะ นางรำอ่อนๆนี่ไว้ข้างหน้าเก้าสิบนี่ไว้ข้างหลัง
เออ เก้าสิบเจ็ดเขาเลยเขียนเก้าหนึ่งเจ็ด
ค่ะ ค่ะปู่เลยว่าเขียนให้เพิ่นนี่นางกว่าเก้า
ครับครับ
เออนี่ล่ะเราก็ฟัง
หนึ่งเจ็ด
เออ
คำปากคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะเนาะ
ผู้ฉลาดก็ฉลาดเขียนเนาะ <laughs> ผู้
เออเออผู้สลาดเขียนก็สลาดเขียนได้วันได้เรื่อยเด้
ผู้มีบุญก็เลยได้นำเลย
เขียนให้หลายคนอยู่ค่ะแม่ครู
มีแต่หมอแคนมาเห็นบ่คันวันบ่ทักเว้าคุยกันอีกก็บ่ได้อีกแม่นบ่
ครับ ครับ
มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ เพราะว่าห่าลางเที่ยเราก็เราต้องไตร่ตรองเนาะค่ะคำเว้าคำจาปู่ห่าลางเที่ยก็สิบ่ตรงเป๊ะ แต่ว่าสำหรับมื้อสุดท้ายคนได้นำหลายเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือปู่ว่าให้ไปติดอันอิหยังก็ไปติดกาวอะกาวแมงวัน
ค่ะกาดัก ค่ะแม่น
อืม
บ่ได้ติดเลขแต่ว่าพ่อสิไปติดแมงวันอยู่หลังรถ
ไปเออ อยู่อยู่อยู่รถพอนั่นแหละซะรถแดง
เออ ครับ ครับ
ค่ะ
ไปที่แรกว่าสิติดอยู่นี้
ครับ
ปู่ปู่สิบอกเขาว่าบ่ให้ติด เออ
ติดบ่ได้ค่ะ
ค่ะก็เลยมีผู้มีโชคมีลาภหลายคนเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ร่วมปัจจุปัจจัยมาเพราะว่าแม่ครูกำลังสิสร้างบัดนี้ก็คือกำแพงวัดเนาะค่ะ ไปทุบแล้วค่ะกำแพงวัดทุบเรียบร้อยเนาะค่ะ
อืม
ข้างซ้ายด้านซ้ายเด้อค่ะ เด้อประตูโค้งอยู่จั่งซี้ด้านซ้ายของประตูโค้งแล้วก็สิเฮ็ดควบคู่กันไปกับท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะท้าวท้าวเวสสุวรรณแล้วกับศาลานะคะ
อืมจ้ะ
ค่ะ อาบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่นะคะ รับขัน
ค่ะ
ครับ
มื้ออื่นค่ะแม่ครูมื้ออื่นก็สิมีอยู่บ่แม่นบ่
มื้ออื่นก็มีคือเก่า
อ่ามื้ออื่นก็สิมีหยังก็แม่เพิ่
เออ
ครับมาแล้ว
นผู้เพิ่นหมานแหมข้าวปุ้นนั่นแหม
เออเพิ่นสิมาถวายบ่เพิ่นสิโอ้เพิ่นสิมา
เพิ่นสิเฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดลาบเป็ดเฮ็ดหยังมาได้
โอ
โอ้
มื้ออื่น
้คุณแม่มาแต่มุกดาหาร
มื้ออื่นถวายกับข้าว
แม่แม่จำได้บ่ค่ะปู่เอาเงิน
น่ะ
ผมผมสั้นๆนะแม่
รางวัลให้เพิ่น
อาแม่นติวัน
ขายเงินเพิ่นหนึ่งหกค่ะ
ป้า
ปาดโธ่
ดแม่
ให้ใส่วันที่
จั่งซั้นแหล้ว
ที่หนึ่ง
ครับ
ขายเงินเพิ่นหนึ่งหกกับขายเงินขายาวหนึ่งหกเอา
ติ
จั่งซั้นแหล้วผู้มีบุญ
รางวัลให้
เอออีนางขายาวก็ได้ได้แล้ว
สายบุญปู่นั่นแหล้วมาฮอดก็ได้โลด
โอ้เพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดลาบเป็ดมื้ออื่นบ่เออมากินนำกันเด้
แม่นค่ะเห็นว่าเอกว่าเพิ่นโทรมาเ
เราไปเฮ็ดอยู่เนาะ
อ
พิ่นเพิ่นได้แสนกว่าค่ะแม่ครู
ลืมเราไป
ว่า
ครับ
แต่ข้าวปุ้นมาตื่ม
เออ ให้บ้านเพิ่นสิมามื้ออื่นแม่นบ่เพิ่นแจ้งมาแล้วแม่นบ่
ค่ะ ค่ะเพิ่นว่ามื้ออื่นว่าซั่น
เออโอ้โอ้โอ้
ได้บุญได้ลางเนาะก็สิได้พากันได้หลายซุคน
โทรมาหาเอกค่ะ ค่ะ
ถืกบนถืกล่าง
เออมันเข้าบนล่าง
ครับ
ค่ะ อืม
อ่าลืมแบนปู่อีกแล้วก็สิได้
ผมคันแม่นบ่ได้
เออฮะ อีนางรักน้อยหรือมวงปู่ตา รอบชุดถ่ายพอมือรอบชุดถ่ายว่า
จ้าปู่
เออหมอแค่หน่อยพอเขาจะมาหอมาลูกมา
ครับ ผมก็มาถึงมาฮอดปู่
เออพอมาหาพอพอได้เงินจักบาทได้ลูก
โอ้โอ้โอ้
มาเปิดจังสันเด้
ครับ
ออ่า หายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลรองขอให้ทองไหลมาด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชื่อฝั่งเท้าของปู่ตาปู่พุ่มแล้วลูกเด้อ ปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้องพร้อมกับ พระยานาคราช หลายพระองค์อืม ร่วมให้ลูกร้านมีบุญบารมีได้คือได้ถังแล้วลูกเด้อ เออมามือนี่หมอแค่หน่อยว่าพอ
ครับปู่
คือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาอีกบ่ได้ไม่งั้นคือว่าอะไรลูกหลานพ่อหายคือเก่า
สาธุครับ
ว่าแต่พูดจริงทำจริงถึงเวลาก็เบิกบุญได้นะลูกเนาะ
ครับ
เออถามรับหมอแค่หน่อยพอเคยไม่หายว่ามีถามว่าถูกว่าราว่าถูกว่าหมานบ่พอหมดมาได้หลายกว่าเก่า
สาธุครับ
ที่เอาไปไว้ขายไข่ถามเลย
<laughs> เอามาฝากปู่ไว้นำเอาไว้นำลูกนำล่ะครับปู่
โอ้เป็นจังสันว่ะ
ฝากทำบุญทำทานเป็นลูก
อืม
ในบ้านบ้านในสวนน้ำปูล่ะครับ
เออ เออดีแล้วดีแล้วนะลูกเนาะได้คือได้ขังนะลูกเนาะ
ครับผม
ถือว่าสะสมบุญเออหวดถือว่าพอกับหายคือเก่า หายหมอแค่หน่อยคือเก่าอืม
สาธุครับ ไฮไลท์ก็งวดนี้อยู่บ่ปู่คือให้ตามเก่า
ได้หลายกว่าเก่าแต่ตัว
สาธุ
คือได้หน่อยจังไรเลยอืมเป็นงั้นจังได้หลายกว่าเก่าชื่อหลายกว่าเก่า
สาธุครับ
หวด หวดถือมาว่าชื่อชื่อหกชื่อหลายกว่าเก่า เอาเจ้าคืออีรังกองก่อน พ่อจะประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานนะให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาทั่วหน้าทั่วตาบ่รู้ว่าลูกหลานสิคือไรบ่ได้เนาะลูกนะ
จ้า จ้าปู่
ถ้าปล่อยไปแล้วมันจะได้ไหมลูก
สิบ่ได้อยู่บ่ปู่
พ่อหาคือไรนะ
จ้า
บอกว่าปิดบ่บังนะ
ครับ
ของแท้ว่ามันของปลอมมือไปเอาคลิปเก่าคลิปเก่า คลิปเก่า
อืมครับ
คลิปเก่า อีนั่งก็ก็เขาจะชี้เก้าอ่ะ
เข้าใจจ้ะปู่
ให้ไปเอาชิปเก่า ซื้อได้ก็ได้ซื้อไม่ได้ก็ได้
สาธุ
งวดนี้คือจังได้ก็ได้บ้าป่าไว้กับบรูแล้วลูกเด้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นให้ลูกหลานไปเอาสิบเก้าอืมอันนี้แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญบารมีไผคืออะไรก็ได้นะลูกเนาะ
ครับ
อันนี้อาพ่อบอกไปแล้วนะไม่ได้บอกหลายตัวงวดนี้บอกแค่นี้อืม
งวดนี้ว่าได้อันนิมนต์อันฉันน้ำมะพร้าวเลยปู่
ฮะ เออฉันแล้วอีนั่งหนักหน่อยเอามาให้ฉันเลยอืม
อืม
ไม่เป็นไร
บ่หกแม่นบ่ปู่น้ำมะพร้าว
ไม่เป็นไร น้ำมะพร้าวไม่หกใช่ไหมหกเป็นงั้นคือว่าหกเดี๋ยวหาว่าวหาวาว
อืม
กินน้ำมากะหกได้หรอปากผู้เฒ่า
บ่ครับ
แม่บอก
แม่นาคน้อยใส่ให้เต็มโพดบ่ครับ
เออ เฮ็ดให้ร่มค่ะผู้เว้ยกินมันก็ต้องเฮียต้องห้วยต้องหกหกหน้าหกหลังได้ไหม
อืม ครับ <laughs>
คักเลยเนาะ มันก็คือหกหน้าหกหลังอยู่เด้ออีนั่งกองกอย
เออหกหลังหกหลังครับผม
จะคืออะไรเด้อมันคือตำต่อ
ครับ
เออทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านผ่านได้
หกหน้าหกหลัง
เพราะว่ามีความเสี่ยง หกหน้าแล้วก็หกหลังหกหน้าแล้วก็หกหลังมีอะไรอยู่ที่กลางอืมอยู่ที่กลางตัวมันอีหยังเนาะหกหน้าหกหลังพอกับมือเก่าคือเก่าหนังนะบ่หนีหรอกอืมบ่หนีไปใช้หรอกเก่านะบ่โยงเวียนเวียนอยู่ห่างหลังอืม
อืม ครับ ครับ
บ่หกหน้ากับหกหลังเนาะลูกเนาะบ่หกหลังกับหกหน้าอืม
บ่หกกับเก้าคืออยู่แม่นอยู่บ่ปู่
เออบ่หากับหกบ่หกกับเก้าอืม
<laughs> หา
เออ
มันเป็นจังซั่น
กับหกหกกับเก้า
บ่หากับหกบ่หกกับเก้ามันเป็นจังซั่น
<laughs> หากับหกบ่หกกับเก้า
จ้าลูกเข้าใจแล้วจ้ะปู่
เด้ อบ่หากับหกบ่หกกับเก้ามันเป็นจังซั่นหมอแค่มานำไหนได้จะข้ามเปรียบเปิดพังเพิ่มมาพอว่ามันเป็นโตเป็นตอนเอามาได้จังซั่นเนาะเนาะ
ครับผม
ได้ยังไงก็เอาอย่างนั้นว่านี้ถามว่าจะได้ไม่ได้ได้เยอะด้วย
สาธุครับ
จะได้เยอะด้วยจะได้ทำเป็นต้นการะพึกมาถวายพ่อนะลูกนะ
ครับ
อืม
งวดนี้ลูกได้เครื่องเดียวหลวงปู่อืมได้พอมีกระสุน
แต่คือเป็นต้นปักไงอืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเมื่อหน้าเอาใหม่พ่อให้เป็นคุณแล้วไง
ครับ
นะลูกนะ
ครับ
ให้เป็นคุณเป็นห้อนมาเรียบร้อยบาทมือก็คือได้นะอืม
เคาะหัวให้จักบาทนะปู่
เคาะให้มันได้หลายกว่าเก่าสิอืม
ครับผม
หาให้มือถูกมือหลักมือถูกมือหมานนะลูกเด้อหางมือดีได้เจริญเจริญเพียงมือเก่าศูนย์พอ
ครับ สาธุครับ <laughs> สาธุครับ
ไอ้นั่นก็ก่อนมาคือเป็นกลางขันเป้าเพียงคือคือกับมือเก่าศูนย์ถึงมากเนาะ
จ้า
<laughs>
เก้าศูนย์ถึงมาอยู่หัวเลยนะปู่
แปลกเนาะปกติเป่าคืนบ่เห็นเลยนะ เป้าหัวบักหลางมันมีเก่าสูงพอไหม ห้าบอกบอกคลิปเก่าห้าเป้าหัวผักเก่าชี
ครับเอา
คักแม่เนาะ คักแม่อืม
อันเดียวกันนะครับปู่
แม่งบอกตัวเดียวกันมา
ครับ
เพราะว่ารู้เรื่องเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยเนาะอืม
จ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภแล้วลูกเด้อด้วยบุญบารมี องค์ปู่ชื่อพระค้าปู่ตาปู่ผู้ปู่ขุบเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบาทเจ้าช่องพร้อมกับองค์ปู่นาคาแล้วลูกเด้อพร้อมกับองค์ปู่พระพิฆเนศ เออที่สะสมบุญกันมากอืม ด้วยบารมีอันยิ่งใหญ่อืมเพื่อให้ลูกให้ร้านได้คือได้สั่งบารมีต่อไปเนาะลูกเนาะ ให้ลูกร้านจะเริ่มจะเริ่มทั่วหน้าทั่วตาให้ร่ำให้ด้วย ให้ถูกหวยทุกคนวันที่สิบหกนะลูกนะอาจจะเริญลูกจะเริญ
ครับ
สาธุสาธุจ้า
สาธุสาธุ สาธุครับ